ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว พี่น้องเห็นบ่เห็นตัวบ่ โปรตีนจากธรรมชาติพี่น้องเนาะ จีโป่มเนาะ ได้ไหมนะโอ้โอ้โอ้ เหยียบบ่ได้ เหยียบเต้นเข้าป่า ตัวไงครับพี่น้องเอ้ย มีปีกพร้อม โปรตีนจากธรรมชาติ สวัสดีครับ พ่อพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มอีสานกับสาวอีสานแล้วก็ลูกหลานครับพี่น้องเนาะ พากันมาหาอยากหากินก็พี่น้อง อาวุธคู่ใจกับเสียมคือเก่า หาคนขี้โปมพี่น้องคนขี้โปมในป่านี่ละ เก็บเห็ดพร้อมก็ได้เห็ดเก่าเห็ดได้ขี้โปมเก่าขี้โปมพี่น้องเนาะมาติดตามพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มในคลิปใหม่ต่อไปด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาพ้อคนขี้โปมพี่น้องเนี่ยคนขี้โปมพอดี มาเบิ่งขี้โปมควยแรกพี่น้อง สิได้บ่ควยนี่พี่น้อง หาหูมันก็ ที่ใส่ตรงหูมัน เอาเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วหูแล้ว
พอกันนะ
วันนี้อากาศอยากลมเย็นสบายพี่น้องวันนี้ ก็จะมีเสียงลมจักหน่อยเด้อในกล่องเด้อ บ่ได้เอาไม้มานำ พี่น้อง มาเบิ่งจีโป่มพี่น้องใกล้ถึงแล้วหาอยากหากินเนาะพี่น้องเนาะ อยู่แตะบ้านแล้วก็ย่านโควิดมาเข้าป่าเข้าดงนี่ หาเห็ดหาจีโป่มพี่น้อง เห็นก้นแล้วพี่น้องเห็นก้นแล้วอุ้ยอ้วนก้นอ้วน อ้วนตุ๊ดอ้วนพูน บ่มีปีกแต่ว่าอ้วนพี่น้องถ้าได้ใส่ปีกตัวนี้ จักเป็นตัวผู้ตัวแม่บุ ไปเข้าไปในป่าบ่ พาพี่น้องเข้าไปในป่าบ่ หาเห็ดบ่ มา มาหาเห็ดเด้อทุกคนพร้อมกันเด้อมาเด้อ นี่ไงครับพี่น้องพี่น้องโอ้ถึงแล้ว ตัวนี้ไม่ลึกเพื่อนๆ ขุดไปนิดเดียวก็ถึงแล้วครับ ตัวใหญ่อ้วนปึกเลย เนี่ยตัวนี้ไม่ลึก ตื้นๆครับเนี่ยตัวผู้ ตัวผู้ อร่อยเพื่อนๆตัวผู้ มันเยอะ ทานหน่อยเฮียนี่หรอ เป็นบักผง น้ำมันก็ได้เที่ยวรุดออกจากบ่า
นี่เลย
หาเห็ดไปในตัวพี่น้อง พ่อเห็ดเขาเห็ด ก็ขี้โปมกับขี้โปม ได้อันไหนเอานั่นเนาะพี่น้องเนาะ หาอยากหากิน
ได้ที่พวก
ตามวิถีอีสานบ้านเฮาเนาะ ที่ไหน
นั่นก็มองกันขอบพอดีได้ย่างไปนั่นทาง เจ้าด้านโคกถิ่นไว้ทะเลอยู่นั่นอยู่ทางโคก นั่นล่ะ ย่างไปโลดใกล้ๆกับโคกนั่นล่ะ นั่นล่ะ
ตัวใหญ่ครับ ห่างไม่กับมีกับบ่หลายพี่น้องหลีกเอา ลบหลีกออกจากห่างไม้พี่น้อง ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว พี่น้องเห็นบ่เห็นตัวบ่ โปรตีนจากธรรมชาติพี่น้องเนาะ ที่โปมเนาะ ได้ไหมนะโอ้โอ้โอ้
ได้ไหม
<laughs> เหยียบบ่ได้ <laughs> เหยียบเต้นเข้าป่า <laughs> ตัวไงครับพี่น้องเอ้ย
เรื่องหามาเห็นห้องบ่
มีปีกพร้อม โปรตีนจากธรรมชาติตัวนี้จะหัว เฮ้ยมีตัวบ้างบ่ ตื้นขึ้นตื้นขึ้นเรื่อยๆไว้ที่ใส่ละตัวบ้าน
หาไปเนี่ย อันนี้สองหูหัน
เฮ้ยมันออกแล้วตัวนี้ รูเผย รูเผยรูเผย ไม่มีตัว ออกไปแล้ว ดีนะที่ไม่มีตะขาบ แอบแฝงอยู่ ฮะ ว้าย จะไปไกลกันตัวกัน ไปไกลละขั้นโง่ไปดิ ขั้นโง่ไปตัวกัน พอแล้ว โอ้เห็นยัง
คือบ่เห็น นะคะถ่ายคลิป
เห็ดนางงัวพี่น้องเห็ดนางงัว เห็ดนางงัว เอาไปหนึ่งเนาะ ไปหนึ่งชูแก้วเห็ดนางงัว เอา ใส่
โอ้ยมาแล้วบ่ไปดอก
นี่
ขึ้นอยู่เราบ่มาเขาก็สมสนกับปานนี่
ไป
หากันได้สิ เราบ่มากลนะ เราบ่ไปกลดอกนะ
คนเดินหน้าเราก็ถอยหลังละ ไปไกลไปแล้วก็ได้ ที่ผมก็หาน้ำปลาไผ่พี่น้อง นี่ต้นไผ่พี่น้องต้นไผ่ ปลาไผ่ เฮ็ดปลาเนี่ยมันเป็นปลาไผ่หลาย ห้างมองหกพี่น้อง หกหกห้างมองหกห้างมองกระแปน พวกนั้นก็เสียว
ไปแม่สาวอีสาน
นี่เห็ดละโหก โอ้เห็ดเห็ดโคม สวยที่โคม โอ้โหมันก็ ไม่ลาได้สวยนี่ หักเทค นี่จะหักไหม สวย บ่เลิกก็ต้องห่างไม่หลาย อ้วนปึกอ้วนปึกพี่น้อง อ้วนอ้วนพี่น้อง
นี่เพิ่นยัง ต้นสวยเลยสองสวย
มันพี่น้อง
ตัวใหญ่มาก
สองสวยเลยนี่
อ้วนอ้วนปึกปึก
สองสวยเลย หนึ่งสวยหนึ่งหนึ่งสวยหนึ่ง
แล้วมันเก่าก็ได้ที่เก่าอยู่เนาะ พวกมันคนอ้วนอีกพวกเขาแบบ
นี่สวยหนึ่งสวย นี่ สวยที่โป้ นี่ก้นเลยแม่นเสือเบิ้ง
มันงานจากที่โปม
แม่น แม่นโพด
ที่เห็นจังหวัดที่โปม
นั่นหูมัน
เมื่อกี้จะเป็น
ขอที่โป้หน่อยนะ ที่โป้หน่อย
มันสวยงาม
แค่ละลงข้างนอก ไปหนึ่งเลย
ข้างห่างไม่ คนกายห่างไม่เลย
ไปหนึ่งเลยพอดิมันไปเห็นเลย ไปหาเห็ดนี่
นั่นเลยคุยนั่น
หาเห็ดกันโอ้ยที่หาตัวนี่ เห็ดอีกค่ะเห็ดเบียร์เห็ดหิน
ใจ
มันกันเห็ดเบียร์แค่ไก่ผลนี่ แค่ไก่ผล แค่เห็ดเบียร์ เห็ดเบียร์
คือเสียง เสียงแล้ว ตัวนี้มีปีกพี่น้อง นี่ตัวนี้เจ้าใหญ่พี่น้องนี่
ที่ไฟลงก้นทันแล้วก้นนี่
ตัวนี้ครบสมบูรณ์มีปีกครบเรียบร้อย
ไฟลง
ตัวใหญ่พี่น้องมัน
นั่น
ตัวนี้มีปีกพี่น้อง เอาน้ำหอยตั้งไว้ก่อน แม่ยอดเนี่ย คือเราใส่ขวด ขวดนี่ลึกมาก เพื่อนๆ อ้าวยาวไปยาวไป โอ้ ตายห่าแล้ว ฝั่งนี้ทำไมลึกจังวะ <laughs> ยังไม่ถึงเลย โอ้โห รอดเส้นเหงื่อแตกเลย
เออ
อ้าว ไปเรื่อยๆเลยเนาะเนี่ย ไม่ใช่ขวดขี้ปุ่มหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ ไปเรื่อยๆกี่ลูก โอ้โหถึงแล้วเพื่อนๆ โอ้โห คุณจากนี่ยันโน่นพี่น้อง ขวยนี้ ลึกยาวขวยยาวมากเพื่อน ดูตัวสิ ใช่ไหม ไปไกลจัง โอ้ตัวเมียเพื่อนๆตัวเมีย ตัวเมียส่วนมากจะทำรูยาวๆลึกๆเอายากตัวเมีย ขี้โป่ม
พี่น้อง สุดท้ายนี้ หนุ่มกะสิ ขออำลาลงก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่พี่น้อง จีโป่มก็พอได้ป่นอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็หายากเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจั่งมาพ้อกันพี่น้อง คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม